นี่เราก็มาหั่นเผือกชิ้นเล็กลงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิเลยตอนเช้านะคะ นี่มาอุ่นให้ร้อน เราเดินทางกันอีกชั่วโมงหนึ่งเดินทางกันค่ะ นึ่งเผือกนะคะ นึ่งเผือก บวดเผือกค่ะ บวดเผือก นี่เรานึ่งเผือกเสร็จแล้ว เราหั่นนะคะ หั่นแล้วก็ทำน้ำกะทิก็เรียบร้อยนะคะ ขนมหวานบวดเผือกค่ะ บวดเผือก นี่เผือกแช่แข็งนะคะ เราเอามานึ่ง นี่เราทำน้ำกะทิกันนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปหน่อย เกลือ 1 ช้อน ตามด้วยกะทิ กะทิหนึ่งกระป๋องนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยตามชอบนะคะ ง่ายๆ ใบเตยไม่มีก็ใส่แค่นี้นะคะ น้ำตาลเริ่มละลายนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้ว เราก็ชิมนะคะ รสชาติใช้ได้ยัง ใช้ได้แล้วนะคะ ลูกชายบอกอยากชิมแล้ว ให้ลูกชายชิมก่อน นี่ให้หนูให้หนุ่มหล่อพิสูจน์ความอร่อยนะคะ ให้พิสูจน์ความอร่อยก่อน ที่เดือดๆเลยนะคะ ใส่ หนุ่มน้อยอยากชิมแล้วจัดให้ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ไปชิมกันค่ะ อร่อยไหม ไหนนะ <laughs> น้ำผลไม้ของแม่นะคะ อันนี้ลูกชายชิม แม่จะชิมน้ำผลไม้กับแกงเห็ดนะคะ อร่อยไหม Må litt varm.
Lukta godt.
Det lukter godt, ja. อร่อยไหม บวดเผือก เขาเรียกบวดเผือก บวดเผือก อร่อยไหม นี่เราก็มาหั่นเผือกชิ้นเล็กลงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิเลยตอนเช้านะคะ นี่มาอุ่นให้ร้อน เราเดินทางกันอีกชั่วโมงหนึ่งเดินทางกันค่ะ